โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง My Alice กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ และใช่ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในโหมด 8v2 นะคะ เนื่องจากว่าณตอนนี้คือตัวตลกร้องไห้อะค่ะ มันยังไม่มีเป็นจิ๊กซอว์ให้มาซื้อ เราก็เลยว่ามาทำคลิปนี้เอาลงสนุกๆก่อนแล้วกันนะคะ เอามาลงขำขันเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก ก็ตามดูนะคะ ว่าถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order พวกชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้านยูเมริต้าก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะไม่ต้องห่วง ซึ่งก็ใกล้ได้เวลาที่เราจะเปลี่ยนชื่อร้านแล้วด้วยนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อน แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนแล้วเราก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เอ๊ะว่าแต่ห้องมันโหลดนานจังเลย มาแล้วค่ะ เราก็เกิดกันอยู่ที่สถานี2นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าตรงนี้จุดเสี่ยงมากไหมที่จะเจอ hunter ก็เสี่ยงอยู่แหละ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามั่นใจว่าต้องมีคนมาเจอก่อน ต้องมั่นใจค่ะว่าต้องมีคนเจอก่อนเราตาบอดเข้ามาแล้ว เป็นกาลาเทียกันกับแมรี่นะคะ ซึ่งเสียใจด้วยนะนายอีฟเขาไม่ใช่แจ็คอะแต่ก็ช่างเถอะ ไป งั้นสิ่งแรกที่เราควรทำเปิดหีบก่อนเลย เปิดดูสิว่าจะได้อะไร ไม่ต้องกังวลเรื่อง hunter เขาจะมาตี terror ใส่เรานะคะ เพราะเรามั่นใจว่า นี่ไง มีไม้นะ โดน hunt ไล่คนนึงและแน่นอน อู้ได้ปลอกแขนมาด้วย แล้วก็ไม้โดนไปแล้ว1 damage ค่ะ แม้กาลาเทียไล่เลยนะ อ้าวหวัดดีนะอีฟเป็นไงบ้างเพื่อน ขอปั่นด้วยกันละกันนะ เดี๋ยวเสียงหัวใจ อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหน เอ๊ะ hunt อยู่อ๋ออยู่นี่ ข้างหลัง โธ่ทำไมฉันชอบหา hunter ไม่เจอเลยนักบวช หลบได้ damage หนึ่ง เดี๋ยวเราเตรียมช่วยเธอเองนักบวช โอ้โอเดี๋ยวเราเตรียมช่วย เดี๋ยวเราเตรียมช่วย มามามาเราจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรให้เองเพื่อน หนีไปเพื่อนนักบวชหนีไป หนีไป กระจกไหมกระจกไหม แหมไม่กระจกก็ผลักไปเอาอุ๊บ sorry ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โอไม่นะ เขาเปลี่ยนใจไล่เราแน่นอนอะดูทรง ใช่ไหม เย็บ เขาขอโทษ เขาไม่น่าไปยุ่งเลย ไม่นะ หลบได้ เป็นไงล่ะ หลบได้ โอ้โอไม่นะ เธอจะมาไล่เราอย่างนี้ไม่ได้นะแมรี่ เอ้ย เดี๋ยว ถ้ากระเทียมมางั้นเพนละ บ๊ายบาย โอ้โห เพื่อน เธอจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ เธอจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ คือ นี่ฉันโหดเกินไปเหรอ ฉันป่วนเกินไปถึงขั้นที่ว่าพวกเธอต้องมารุมสองคนเนี่ยนะ เกินไปไหมโอ้โหกระเทีย ถึงกับจ่ายบิงให้เรา ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง 60 วิแล้วด้วย หลบได้ เป็นไง หลบได้อยู่แค่นี้โอเค ไม่พูดมากก็ได้ ไม่พูดมากก็ได้ แม่แมรี่ นี่เธอถึงขั้นต้องให้กาลาเทียเข้ามาช่วยเลยเหรอ แม่มีคนกินเก้าอี้ด้วยนะคานหนีละ บ๊ายบาย ถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็เถอะ ไม่มีใครช่วยเราเลยเหรอ ไม่มีใครสตาร์ทให้จริงจัง แต่ก็ช่างเถอะ มองโลกในแง่ดีนะคะ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ากาลาเทียเขามี blink แล้วก็ตอนนี้นะคะ คือไมค์เขามีคนช่วยไปแล้วนะ และแน่นอนว่ากาลาเทียกับแมรี่น่าจะไปลุมเอาไม้ต่อ ตาบอดเข้ามาอีกทีนึง ได้ไหม อือฮึ รู้สึกว่าคนที่ไปช่วยน่าจะเป็นน้องเอมม่านี่แหละค่ะ เพราะว่านางเจ็บอยู่ แล้วแมรี่ไล่ใครอะนั่น ชาวสวนปะ น่าจะใช่ เย็บ มีทั้งแมรี่ทั้งกาลาเทียเลยฮะที่ไล่ เอมม่า เธอหนีไปก่อน คือเพื่อนฉันยังเหลืออีกตั้ง10วิอ่ะ หนีเข้าให้ได้เอมม่า หนี ไม่นะเพื่อน ที่แย่ยิ่งกว่าคือ เธอเอาพวกเขากลับมาโซนทำไมอ่ะ แต่ก็ช่างมาเถอะ เดี๋ยวกาลาเทียเขาคงต้องไปจัดการกับพวกนั้นอ่ะ มองเรื่องแง่ดีนะว่าอย่างน้อยไมค์เขาก็รอดชีวิตมาแล้ว อะไรอะไรเหลืองๆมี2คนมาเตรียมช่วยแล้วนะคะ มีนายอิบหนึ่งแล้วก็โดนตีไปแล้ว เอาดีเอมิลขอบคุณมาก โอ้ไม่นะ ไม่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  โอ้ my god thank you เอมิลขอบคุณมากๆ ถึงเธอจะไม่มีไทย แต่แค่นี้แล้วก็สุดซึ้งพอแล้ว ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เธอต้องเจ็บตัว แย่แล้ว กระจก เอาไงดี เอาไงดี โอเค ชัดเจน มีคนโดนปืนนะคะ งั้นเราก็ลงสิคะ ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เรา ตีสี่ โอ้โอ้สับกระจกมา หมุนทัน โอเค ปาแม่เหล็ก ดูดมาเลย เรียบร้อย จะขึ้นไปไอ้นี่ทันไหมเนี่ย เอ้ย บิงป่ะเนี่ย โอ้บิง What ไม่โดนได้ไงอ่ะ มันก็ไม่โดนเนาะ ก็แปลกดี แต่ก็ช่างมาเถอะ ไม่นะ จังหวะนี้ขอหลบก่อน โอเค เอานายอีฟพับไม้เลยเหรอเพื่อน แย่ละ เอาไงดี ตรงนี้โดนบีบอะค่ะ โอ้ ขอบคุณมากนายอีฟ ที่ยิงให้เราเลยนะ thank you มาก มาเร็วเพื่อน มาเร็ว ขึ้นรถไฟมา ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ ไป บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวไม่ เราขอโทษนะไมที่เราอาจจะต้องฝากภาระไว้กับเธอ ไปยาวๆละแมรี่ เธอเพิ่งใช้กระจกไป เสียเวลาในการเดินตามหน่อยนะกันนะเพื่อน เพราะพวกเรามาสถานี3อ้าว คนละทางกันอีก มาทางนี้ได้ไหมเพื่อน เรารอนะ เดี๋ยวเรารอ มาเร็วเพื่อน รีบฮิวหน่อย เพราะมันมาแล้ว โอ้โห ลงกันคนละทางด้วยนะ ตายแล้วว่าฉันจะรอดไหมเนี่ย เอาทางไหนดี หลบทางไหนดี ไม่นะ โอ้ ขอบคุณนะอิบ โอ้โห สวนกันไป thank you มากเพื่อนที่ช่วยเรา ทีนี้ล่ะ ฉันจะทำไงดี มีอารมณ์มาช้อปปิ้งอีกเหรอตอนเนี้ย ก็จำเป็นนะ เอาไงดี โอ้โห ไม่นะ เออ ทำไมแป๊บเดียวมันโดน เซ็งเลย ยิงไหมเพื่อน ปืนไหม เอาไปปืนเหรอ สงสัยตังยังไม่พอซื้อ โอ้ ยิง ไปดิ เธอไปทำลายใครอะ เดี๋ยวนายอิบฉันว่ามันรีบไปไหมอะ น้ำหอม อ๋อ นายซื้อน้ำหอมเองเพื่อน อ๋อ รู้แล้วว่าใครที่อยู่ตรงนี้ ตาบอด ขอโทษครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป ผมฉีกแล้ว โทษทีนะตาบอดที่ฉันมาอยู่ตรงนี้ เคาะไปอีกทีหนึ่ง ขอโทษ โอ้โอ้ไม่นะ โอ้โห โดนจะได้ อันนี้หลบไม่ทันอะ เสียดาย แต่เครื่องสุดท้ายก็น่าจะใกล้เตรียมพร้อมแล้วนะ โอ้ไม่ใช่ใกล้เตรียมพร้อมนี่หว่า แต่มันเตรียมพร้อมเลย โอเค งั้นเราก็ฉีกไปก่อนหวัดดีเอมิล นายจะทำอะไร นายจะไปเปิดประตูฝั่งนู้นปะ รู้สึกว่าตรงนี้มันอันตรายอยู่นะ ใช่ เหมือนแมรี่เขาจะไปฝั่งนู้นด้วยมั้งเนี่ยดูทรง งั้นเรากลับมาฝั่งนี้ก่อน เอมิลเขาซื้อแฉลงมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอซื้อของในตู้นี้ก่อนแล้วเราก็จะไปเปิดประตูข้างหน้าแทนแล้วกัน หรือไม่ก็รอเพื่อนอะบอกว่าสรุปหลุมมันอยู่ไหนเพื่อน เพราะฉันก็ลืมอ่านข้อความนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีใครไหมเนี่ย เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวใจตึกๆ หรือเราคิดไปเอง คิดไปเองแหละ ใช่ เราคิดไปเอง กาลเทอยู่ตรงนู้นแล้ว ใช่ แมรี่ก็อยู่นู่น ชิวๆ แต่ก่อนชิวๆนะ ขอซื้อด็อบลินมาดื่มหน่อย ไม่ใช่สิ ฉันพูดผิด ฉันต้องซื้อเข็มฉีดยามาฮิว ฮิวไป พูดผิดไปเมื่อกี้ คือด็อบลินมันก็ไวกว่าก็จริงนะ แต่ฉันว่าเข็มฉีดยามันน่าจะ work กว่า เพราะว่าฉันโดนไป2 damage เลยอะ อ้าวสวัสดีเอมิล อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวทางลับเปิดแล้ว นายจะบอกฉันว่าหลุมมันอยู่ข้างหน้าเรานี่ใช่ไหมเพื่อน ใช่ หลุมอยู่ข้างหน้าเรานี่หว่า โอเคเอมิล ขอบคุณมากที่บอกในเรื่องนี้ และขอบคุณที่ฮิวให้เรา เราจะตอบแทนนายด้วยการซื้อปืนให้2กระบอก ไม่หรอก จริงๆกระบอกเดียวแหละ เพราะอีกกระบอกนึงฉันจะใช้ เอาไปล้างแค้น เอมม่า ฉันมาช่วยเธอแล้ว ฉันมาช่วยเธอแล้ว เอาไปเลย ทีหนึ่ง เอาวดีฝั่งนู้น ไม่นะ มีคนโดนยิง ไหม ยิงไหม มีใครเก็บปืน โอเคไหมเก็บ ว่าอยู่ว่าไหมเก็บปืนไปเมื่อกี้ เพราะรู้สึกทรงแปลกๆ งั้นทีนี้ก็ได้เวลาพวกเรา ลงกันไปเลยก็แล้วกันนะ ตาแดงแจ๋ขนาดนี้ โอ้โอไม่นะ อีก2คนต้องดูหน่อยสิ พี่เทศอยู่นี่ เอมิลหนีได้ไหม โอเค เอมิลหนีได้ นายอิบ เอา ได้ติดซะงั้น ไม่เป็นไรนะเพื่อน ใจเย็นๆ ไม่ต้องเย็นแล้วล่ะเพื่อน ไม่นะ ไม่ โอ้ โชคดีแฮะ ตาแดงหมด เรียบร้อย ก็ ตอนนี้ออกไป7คนแล้วนะคะทุกคน ประเด็นที่สำคัญยิ่งกว่าคือออกหลุมกันทั้งหมดเลย พี่เทศเอาไง ออกหลุมอีกคนไหมเพื่อน แต่ทรงวิ่งมาอย่างนี้นะ เธอน่าจะออกหลุมแบบ 100% แล้วล่ะ ไป เอาให้คุ้ม ไม่มีปืนอีกกระบอกนึงเหรอเพื่อน แหมก็ช่างเถอะ จะให้ปืนอย่างนั้นกับ hunter บ่อยก็ยังไงอยู่นะ แล้วฮันอยู่ไหนล่ะ เสียงหัวใจอยู่แถวนี้นะ เอาแลกเอาน้ำหอมอ่ะจบแล้วเหรอ โอเคค่ะ ก็สรุปนะคะในเกมนี้เราก็ได้ทำการออกแปดกันไปทั้งแก๊งนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ ซึ่งคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.